สวัสดีนี่มาเฮียนฮู่สับเกี่ยวกับเขา่าอ่าสับเกี่ยวกับเขา่ายังไงเนาะไปเบิ่งเข่าเหนียวเข่าเหนียวเนาะภาษาลาวเข่าเหนียวขาดบ่ดได้เนาะภาษาจีนว่าจังไดเนาะนัวหมี่นัวหมี่แปลว่า ขขาเหนียวเขาเจ้าอ่าเขาเจ้ามาเบิ่งหนะจิงหมิจิงหม,งมิอ่าจิงหมีเนาะแปลว่าเขาเจ้าอ่าเขาเจ้าโอเคขาดำอ่าเขาดำเะไรจังได้ เฮยหมี่เฮยหมี่แปลว่าเข่าดำเข่ากำบันนี้เนาะเข่ากำซอหมี่จืซอหมี่อืมซีหมี่เนาะตัวนี้อ่านปเป็นเสียงสองเนาะขึ้นไปซอหมี่ แปลว่าเขากรรมนั่นเองเนาะเขากำนั่นเองเขานาอ่าก็คือเขาปลูกในนาห็นเนาะภาษาจีนแปลว่าเาต้าอ่าต้า,ตาแปลว่าเขาหนาเนาะเขาปลูกเขาที่ปลูกอยู่ในนาเนาะเขา,หาไห้แบบนี้เขาปลูก เขาปลูกอยู่ในไฮฮันเต้าฮันเต้าฮันเต้าแปลว่าเขาไฮเขาเขาปลูกอยู่ในไฮเขาเปลือกอ่าเขาเปลือกไว้จังใดเต้ากูเต้ากูเต้ากูแปลว่าเขาเปลือกอ่า าไปเขาหักเขาโบงงามเนาะเขามันหักสไว้ยังไดซุยหมีซุยหมีแปลว่าเขาหักเนาะเขาโบงงามอะไรเนาะอ่ามาเขาอ่ามาเขา,าะภาษาจีนไว้ยังไดเนาะเทียนเฮียนหูเอาไว้เนาะเผาหมีเผา หมีแปลว่ามาเขา้าโอเคเนะาะต่อไปเข้าสารเนาะเข้าสารภาษาจีนว่าว่าต้าหมี่ต้าหมี่แปลว่าเข้าสารอืมต่อไปเข้าต้มอ่าเข้าต้มส่งจืจ้อจงจื้ออ่า่จงจื้อ แปลว่าเข้าต้มอ่าเข้าต้มเข้าวเมาอ่าเขาเา้าวเม่าวันนี้ภาษา,าจีนว่าว่าเปียนหมี่อ่าเปียนหมี่เปียนหมี่แปลว่าเข้าวเมานนเนาะเก่งเนาะเข้าหลามอ่าเข้าหลามภาษาจีนว่าว่าจังได้จู ต้มฟันจุต้มฟันอ่าจฟันแปลว่าเขา้าหลามบางเขา้าหลามอะไเนะาะมกเอยอมามเอยภาษาจีนว่าอีห่อีหรินหมี่แปลว่ามาเอยอ,เอบใจที่ทานกวตี๋ยนาะเลือกไลาก์กดวชรสเนาะ រើ្នហើងពីពីបន់នឹង់រើន់ធ្ញាន់ពីប